กราบสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกครั้งในช่อง IT บ้านๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีแก้ไขเครื่อง Dell latitude E6440 อาการก็คือเครื่องเปิดไม่ติด เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว ไฟ power ขึ้น ไฟฮาร์ดดิสก์เหมือนไฟมันเข้าครับ แต่ว่ามันไม่ติดมันไม่ขึ้นจอคืออาการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขกันเลยครับ เพราะว่าในยุคนี้มันหมดยุคง้อช่างนะครับ ก็เราสามารถทำเองได้เลย ก็ไปดูวิธีแก้ไขกันเลยครับ อาการแบบนี้ก็คือส่วนใหญ่โดยที่เคยเจอนะครับ ไม่ว่าจะ Dell รุ่นไหนก็ตาม หรือว่าเครื่องยี่ห้ออะไรก็ตามส่วนใหญ่ที่อาการแบบนี้ที่เคยเจอก็คือแรมมันมีปัญหาแรมเสีย หรือไม่ก็แรมขึ้นสนิมนะครับอาการโดยส่วนใหญ่ที่ไม่ขึ้นจอแบบนี้ไม่ว่าจะเป็น PC Notebook มันก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย อันนี้อาการแรกถ้าเราเจอแบบนี้เราลองเปิดเครื่องอีกรอบนึงลองเปิดยังไงถอดแบตอะไรก็แล้ว มันก็ไม่ติดนะครับ ก็ง่ายๆเลยเราก็ไปถอดเพื่อเอาแรมมาทำความสะอาดหรือถูถูกันเลยครับนี่เห็นนะไฟ power มันขึ้นนะไฟมันเข้าก็คือมันไม่ขึ้นจอครับ ก็เราไปถอดกันเลยครับ วิธีถอดเครื่องนี้ก็ง่ายๆครับผมก็อันดับแรกเราพลิกเครื่องขึ้นมาแล้ว เราก็ถอดเอาแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ก็มันจะมีตัวล็อกของมันนะครับเราก็ดึงออกเลย พอเราปลดล็อกของมันเราก็ดึงออก แล้วทีนี้น็อต Dell รุ่นนี้มันจะมีอยู่ 3-4 ตัว เราก็ไขน็อตออกนะครับ ไขหลังจากไขน็อตออกแล้วก็งัดตัวเนี้ย งัด ตึกมันก็ขึ้นละเนี่ยนะมันก็ถอดง่ายมากครับ เราไม่ต้อง ซีเรียสไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าถ้าเราไปร้านผมว่าไม่ต่ำกว่า300หรือ400-500เผื่อเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนแรมเพิ่มแรมอะไรอีกมันก็หมดเกือบเป็นพันอีกใช่ไหมนี่ฮะพอเราถอดออกมาแล้วเครื่องรุ่นเนี้ยปกติมันจะมี4จิกใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเพิ่มเป็น 8 เพราะว่า Windows ปัจจุบันซึ่งเป็น Windows 10 มันต้อง 8 ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วมันถึงจะทำงานได้ แล้วก็ hard disk ก็ต้องเป็น SSD ก็เปลี่ยนอัปเกรดหมดละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแรมกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไอ้แรมเนี่ยมันจะมีสนิม ซึ่งมันเป็นขี้เกลือเป็นสนิมแบบนี้เราส่วนใหญ่นะแรมทุกตัวมันก็เจออาการเดียวกันแบบนี้หมดถ้าไม่เสียจริงๆก็ขึ้นสนิมเดี๋ยวเราอันดับแรกเราก็ลองถูๆก่อนเอายางลบย่ออะไรก็ได้นะครับก็มาถูเลยอันนี้กำลังจากที่เราได้ถูคราบเอายางลบมาถูคราบเกลือคราบสนิมออกนะครับเราก็ไปใส่กลับที่เดิม แล้วก็ลองมาเปิดเครื่องกันดูว่ามันติดไหม ถ้า ใส่กลับไปอันดับแรกนะแนะนำว่าถ้ามี2ตัวให้ใส่ตัวหนึ่งก่อนจะได้รู้ว่ามันเสียตัวไหนตัวหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากที่เราถูทำความสะอาดยางลบเรียบร้อยแล้วก็เอาแรมกลับไปกลับใส่กลับที่เดิมนะครับ แล้วก็ใส่แบตให้เรียบร้อยแล้วไม่ก็ใส่ปลั๊กเสียบปลั๊ก ลองเปิดเครื่องดูว่ามันติดไหมจอมันขึ้นภาพหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไปลองกันเลยครับอันนี้เราลองเปิดละลองเปิดแป๊บหนึ่งมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าน่าจะแรมมันมีปัญหาแต่ก็ลองเปิดอีกรอบพอมันไม่ขึ้นเราก็เอาแรมอีกตัวหนึ่งมาสลับใส่ดูหรือไม่ก็ลองใส่ทั้ง2ตัวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่แนะนำว่าถ้ามีแรมใหม่นะหรือแรมตัวอื่นที่มันใช้ได้ ก็ลองไปใส่ดูก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่มีทำไงก็ลองหาดูเพราะว่าการก็คืออาการประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ยังไม่อยากให้ไปร้านนะครับเพราะว่าถ้าไปร้านแน่ๆคือเราต้องเสียตังค์อยู่แล้วใช่ไหมครับอันนี้ผมได้ลองสลับแรมเข้าไปใหม่ละ นี่ผมใส่2ตัวนะ ก็ลองเปิดเข้ามาหลังจากที่ได้ลองเปิดมันก็ติดเนี่ยมันก็ติดแสดงว่ามันก็เป็นที่แรม ขึ้นคราบเกลือแรมเป็นสนิมนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ลองทำมันก็ง่ายๆใช่ไหมครับพอที่เราประหยัดตังค์ประหยัดทุกอย่างทำได้ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องเสียอะไรเลย โดยใช้ของในบ้านยางลบน่าเข้าใจว่าทุกบ้านน่าจะมีอยู่แล้วมีลูกมีหลานก็น่าจะต้องใช้ยางลบในการไปเรียนใช่ไหมครับก็ เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็แค่นี้ครับเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายค่าช่างเรียบร้อยแล้วหลังจากเปิดเครื่องได้หลังจากได้ใส่แรมเข้าไปแล้วมันเปิดเครื่องเครื่องมันใช้งานได้เราก็ค่อยใส่ฝากลับไปที่เดิมนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไอทีบ้านๆไว้นะครับแล้วปัญหาต่างๆในเรื่องของคอมพิวเตอร์เรื่องโทรศัพท์ปัญหาโทรศัพท์ต่างๆก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีครับผมขอบคุณครับ